สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ติดตาม มาอยู่เจ็ดเก้าเก้าทำนายทายทัก ตอนนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะในสถานการณ์ดวงทั่วไปงานเงินความรักสุขภาพ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะในดวงทั่วไป นะคะไม่ได้เจาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่จะเน้นงานกับเงินให้นะคะส่วนความรักเราทำให้ต่างหากแล้ว ในหมวดหัวข้อที่สองหัวข้อที่สามนะคะ สำหรับในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีเมถุน ชาวเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกมิถุนายนถึงสิบห้ากรกฎาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุลม นะ ลัคนาราศีดูได้นะคะ รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะก็บอกท่านสมาชิกใหม่นะ ไม่รู้เกิดวันที่เท่าไหร่นะแต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนคุณยึดชาวเมถุนได้เลยนะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าซีเรียสกับการดูดูเป็นแนวทางไป มาดูซิว่าสถานการณ์ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างของชาวราศีเมถุน คุณก็เปิดดูช่วงไหนเช็คไปเลยจนถึงประมาณเมษายนนะ ดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ชาวชาวเมถุนนะ รู้สึกว่านะอยากจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะอยากจะขยับขยายกิจการอยากลงทุนใหม่ อยากมีผลกำไรอยากพูดง่ายๆตอนนี้ฉันต้องมีผลประโยชน์เข้ามาหาตัวอย่างนะทำอะไรบางทีทำอะไรหลายอย่างบางทีทำให้ผิดหวังนะช่วงนี้ ไม่ควรนะสำหรับการลงทุนใหม่ๆ สำหรับชาวเมถุน นะคะมันทำให้เรา มันทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้แม้กระทั่งการจะไปลงลงทุนร่วมหุ้นอะไรก็ตาม ผลประโยชน์ที่ได้รับมันอาจจะไม่ลงตัวนะ หลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นมันดีหน่อยที่ชาวเมถุนเนี่ยเป็นคนที่ มีความ ขยันนะ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆชอบศึกษา หนทางไหนที่มันจะเป็นผลประโยชน์ สำหรับตัวเองนะ นะจะต้องไปศึกษาจะต้องทำนะ หาความรู้ใหม่ๆนะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเลยชาวเมถุนนะ พูดจาดีมีเสน่ห์โดยเฉพาะช่วงนี้รอบๆตัวโอ้โหนะพูดจามีแต่คน คือช่วงนี้นะทำอะไรก็ นะพูดอะไรคนก็เชื่อพูดอะไรแบบให้คำปรึกษาแนะนำอ่า มีคนเข้ามารักมาชอบเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยส่วนหนึ่งนะ นะคะ ในสถานการณ์ที่ ส่วนหนึ่งที่ชาวเมถุนเนี่ย มีความคาดหวังหรือวางแผนอะไรเนี่ยในช่วงนี้มันค่อนข้างจะมีปัญหานะคะเพราะนั้น อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันใหม่ๆแต่ถามว่าคุณสามารถศึกษามันก่อนได้ไหมคุณศึกษาไปเลยตอนนี้นะศึกษาเรียนรู้กับงานศึกษาเรียนรู้กับ การจะลงทุนจะใช้เงินหรือว่าอะไรวางแผนเรื่องเงินเงินทองทองอย่างไรแม้กระทั่งความรัก นะคะ มันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปดั่งใจคุณ บางที ชาวเมถุนเนี่ย บางสิ่งบางอย่างที่มันทำไปเนี่ยนะ มันผิดหวังมันพังเนี่ยหรือมันไม่เป็นไปตามที่ใจหวังเนี่ยอยากออกไป ค้นพบหรือดูไปซิว่าตัวเองต้องการ ไปศึกษาดูก่อนว่างั้นนะรู้สึกทำอะไรมันรู้สึกไม่ค่อย เป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวังเลยในช่วงนี้ นะคะ อยากเดินทางมากๆเนี่ยบางท่านเนี่ยอยากเดินทางมากๆบางท่านอยากได้เดินทางไปทำงานถึงต่างประเทศบางท่านอยากเดินทางไป หาสิ่งใหม่ๆหาความรู้ไปศึกษาเรียนรู้นะแม้กระทั่งไปหาคนรักหรือไป เขาเรียกว่าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปท่องเที่ยวอะไร นะ แต่ก็ยัง ยังไม่เป็นไปตามที่ตัวเองวางแผนไว้เลยในช่วงนี้นะ เรื่องงานก็เหมือนกัน นะคะ บางท่านยังสะสางงานเก่านะ หรือบางท่านอาจจะได้กลับไปทำงานเก่าหรืองานเดิมนี่แหละแต่งานใหม่ที่หาอยู่เนี่ย นะ หรือการที่จะลงทุนใหม่เนี่ยไม่ควรหรืองานใหม่ยังไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจ นะคะ มันอาจจะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่นะ นะคะสำหรับชาวมิถุนเนี่ย ต้องกลับไปแก้ไขไปเปลี่ยนแปลงอ่า หรืองานเดิมๆที่ทำเนี่ย นะมีโอกาสจะได้เริ่มสะสางงานเก่าหรือมีโอกาสที่จะได้กลับไปทำงานเก่า เนี่ย บางท่านมีความหวังอยากจะไปทำงานถึงต่างประเทศนะคะ มีความหวังหรือรอคอย นะคะ หรือไปลงทุนใหม่เนี่ยแต่การลงทุนใหม่นี่ไม่แนะนำนะแล้วก็งานใหม่ที่หาเนี่ยอย่าเพิ่งคาดหวังมากนักนะคะมันทำให้คุณต้องผิดหวังอยู่ บางท่านนะมุ่งมุ่งแบบ ต้องได้นะมุ่งผลประโยชน์เยอะ นะคือวางแผนเรื่องผลกำไรเรื่องการลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยมันจะยังไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง แม้กระทั่งเรื่องเงินเนี่ยเรื่องผลประโยชน์การแบ่งปันผลประโยชน์หรือหุ้นส่วนอะไรก็ตาม นะคะมันอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจ นะ การใช้เงินไปในลักษณะของ สิ่งที่มันไม่จำเป็นเนี่ยบางท่านก็ต้องรัดเข็มขัดไว้บ้างก็ดีนะคะ แต่บางท่านก็มีโอกาสที่จะใช้เงินไปในลักษณะที่ เฉลิมฉลองหรือจัดงานเนี่ยนะเป็นอย่างนั้น บางท่านอาจจะมีการวางแผนการแต่งงานนะเป็นอย่างนั้น งานเงินจะสิ้นเปลืองไปกับเรื่องแบบนี้นะคะ ในเรื่องของความรักนะ ความรักจริงๆแล้วบางท่านยังยังคิดถึงคิดถึงคนรักในอดีตนะหรือคนรักเก่าเนี่ย ยังคิดถึงอยู่นะคะ ยังคิดถึงมากนะ แล้วก็มีแนวโน้มนะที่จะ พบเพื่อนใหม่คนรักใหม่อ่าพบเพื่อนใหม่แฟนใหม่เออประมาณนั้นนะคะหรือมิตรภาพดีๆเข้ามาเพราะว่าสถานการณ์รอบตัวของชาวเมถุนเนี่ย นะมีแต่ คนมารักมาชอบเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ของชาวเมถุนนะ ในเรื่องของความรักเนี่ยทำให้ต่างหากแล้วนะคะ แต่การพัฒนาความรักสำหรับคนที่เป็นโสดเนี่ย นะคะ ก็ไปดูในเรื่อง ในหมวดหัวข้อที่สองหัวข้อที่สาม จริงๆแล้วคุณมีโอกาสได้พบนะมีเพื่อนใหม่มีมิตรภาพที่ดีเข้ามา การมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย ต้องระมัดระวังความเจ้าชู้ส่วนหนึ่งนะ มันจะเกิดปัญหารักสามเศร้าขึ้นมาได้นะคะบางท่านอาจอยู่ในสภาวะปัญหารักสามเศร้าการเคลียร์ปัญหาไม่จบเนี่ย นะ ควบคุมอารมณ์ส่วนหนึ่งนะอย่าวู่วามนะคะการตัดสินใจอะไรก็ตามอย่าวู่วาม นะ ความรักที่ผิดส่วนหนึ่งนะอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขมากนะชาวเมถุนเนี่ย บางทีอาจจะโดนคนรักหลอกลวงอะไรประมาณหรือการไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดหรือเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวนี่แหละดูให้ดีๆนะ ในเรื่องของความรัก ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ก็เหนื่อยนะความเครียดนะส่วนหนึ่งนะ ก็ถือว่า ทรงๆนะยังไม่ถึงขั้นที่จะ ล้มหมอนนอนเสื่อนะ ต้องระมัดระวังหลอดเลือดพวกนี้นะคะ ไขมันเนี่ยบางท่านเนี่ย แต่ก็ยังทรงๆนะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ สำหรับ สถานการณ์ของชาวเมถุนนะ จริงๆแล้วนะชาวเมถุนนะ คือแม้ว่าจะมีบางบางเรื่องราวที่มันไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจนะอันนี้สรุปให้นะคะ นะคือความการคาดหวังหรือสิ่งที่จะได้รับเนี่ย มันอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะมันทำให้คุณเกิดการเบื่อหน่าย นะเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็น นะมันเหมือนกับ คาดหวังนะหรือหรือบางท่านคาดหวังมากเกินไปพอได้ไปคุกคีหรือว่าได้ไปจัดการหรือว่าได้เข้าไปทำตรงจุดจุดนั้น มันมีความรู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายมันไม่ใช่อย่างที่ตัวเองต้องการ อืม มันเลยทำให้มีความรู้สึกว่ามัน มันผิดหวังอยู่นะแต่สิ่งเดิมๆอย่างเช่นงานเดิมงานเก่าเนี่ย คุณมีโอกาสได้กลับไปทำนะหรือคนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ย นะคะ คุณมีโอกาสสะสางงานงานเก่างานเดิมเนี่ยนะที่มันมีข้อผิดพลาดเนี่ย ทำให้คุณแบบ นะเบื่อหน่ายอยากหางานใหม่ อ่ามันเป็นอย่างนั้น แต่มันก็ยังไปไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ นะคะทำงานก็มีโอกาสได้อยู่นะเงินแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยเฉพาะงานธุรกิจกิจการส่วนตัวเนี่ยการลงทุนเนี่ย นะคะ การเริ่มต้นงานนะเริ่มงานเริ่มต้นงานที่ทำอยู่แล้วคือพูดง่ายๆอาจจะมีออเดอร์ใหม่ๆมีลูกค้าเข้ามาอะไรประมาณนี้ได้สะสางงานเก่าปัดฝุ่นมาทำเนี่ย มีโอกาส ที่ดีอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะยัง ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นยังไม่ถึงขั้นดีเท่าไหร่แต่ก็มีโอกาสจะดีขึ้นนะคะ สำหรับสิ่งเดิมๆงานเดิมๆ การลงทุนเดิมๆเนี่ยแต่ลงทุนใหม่เนี่ยยังยังไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังอยู่ นะคะ ก็เหมือนกับเรื่องเงินก็เหมือนกันเงินกับงานเนี่ยมันควบคู่กัน นะบางท่านอาจจะใช้เงินไปในลักษณะที่ จัดงานบางท่านอาจจะถึงขั้นจัดงานเลี้ยงหรือเปิดงาน นะ หรือ งานเฉลิมฉลองว่างั้นเถอะหรือบางท่านอาจจะมีการอาจจะได้แต่งงานก็ได้เนี่ยเป็นอย่างนั้น นะคะหรือ เงินที่รอคอยมาจากทางไกล นะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจว่าจะได้มันก็มีโอกาสจะได้นะแต่เพียงแต่ว่า มันอาจจะยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะสำหรับเรื่องเงิน สำหรับชาวเมถุน ความรักก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะความมีเสน่ห์ของชาวเมถุนเอง นะคะ ระวังปัญหารักสามเศร้านะหรือปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวต่างๆที่มันไม่ได้ดังใจคุณ บางท่านมุ่งผลประโยชน์มากเกินไปมันอาจจะผิดหวังเสียใจภายหลัง นะอย่าใช้ความ บางทีบางท่าน ความมั่นใจในตัวเองสูง ความสามารถ นะ หรือบางทีทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย คือการไม่ฟังคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดี นะก็คือการลุยไปเลยหรือการตัดสินใจเพราะความมั่นใจของเราเนี่ยนะ บางทีเราก็ฟังผู้หลักผู้ใหญ่อ่า แล้วก็การควบคุมสติอารมณ์ส่วนหนึ่งในการที่จะ มีอะไรลุยทำได้ลุยทำได้เนี่ย ก็ต้องมองว่า เรามีกำลังมากน้อยแค่ไหนที่จะทำ ทำหลายๆอย่างมันอาจจะไม่ดีสักอย่างเพราะฉะนั้นเลือกอันใดอันหนึ่งที่เราสามารถทำได้แม้กระทั่งเรื่องความรัก นะคะ สำหรับชาวเมถุนนะคะดวงสถานการณ์ดวงทั่วไปนะคะก็คง ตามนี้นะคะเพราะว่า รู้สึกว่าชาวเมถุนจะมุ่งไปที่ ผลประโยชน์ นะดูดูแล้วผลประโยชน์มา ทำไม่มีผลประโยชน์ฉันไม่ทำ ประมาณนั้นบางทีผลประโยชน์ก็ไม่ได้ตามใจที่คุณต้องตั้งความหวัง มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ทำงานหลายๆอย่างก็ไม่ดั่งใจ อดทนเข้มแข็งก็อดทน แต่ก็ยังผิดหวังอีกไม่เป็นตามที่คุณเองตั้งใจเท่าไหร่ เกิดการเบื่อหน่ายบางทีจริงจังเกินไป ทำให้เกิดความเครียดขึ้นมาสำหรับชาวเมถุนผิดหวังเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามันเป็นช่วงระยะนี้ไปจนถึงประมาณเมษานะคะ สถานการณ์ต่างๆมันอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจว่างั้นเถอะคือมันอาจจะได้แค่ เอ่อห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยนะ จะดีหน่อยในเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนโสดมีโอกาส พบรักนะ คนที่มีความรักอยู่แล้วเนี่ยหรือมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังลักษณะของการไปเกี่ยวข้องกับ ความรักที่ผิดหรือการถูกคนรักหลอกลวงหรือตัวเองอาจจะ ไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขด้วยส่วนหนึ่งนะชาวเมถุน นะคะ โอเคนะคะการทำนายชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ก็ ไว้เพียงท่านเท่านี้นะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะอย่าซีเรียสกับการดู ส่วนคนที่ชอบกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ ทำคลิปใหม่ๆออกมาท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ